อันนี้กล่องสุ่มของกินร้านพิมรี่พาย 30-40 ชิ้น
If we leave now, we can make it. There's nothing that can really go wrong. And you don't have to go, but I think you should go to the prom.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ BEAR BOX Channel นะครับ วันนี้เนี่ยจะมาแกะกล่องพิมรี่พายกันนะ นี่ครับกล่องที่1กล่องที่2
วันนั้นสั่ง
อ่าฮะ
วันนั้นมีทั้งของที่ F บอกกันนะว่าไอ้กล่องใหญ่ด้านหน้าเนี่ยเป็นของที่สั่งมา
เดายังเป็นการเดา
และด้านหลังนี้น่าจะเป็นกล่องสุ่มของกิน ซึ่งกล่องสุ่มของกินเนี่ยที่สั่งมาเนี่ยราคา 1,000 บาทคุ้มนะ
เดี๋ยวเรามาเริ่มที่กล่อง อันนี้ก่อนดีกว่าครับ ต้องมีอะไรผิดพลาดแน่เลยอ่ะ แต่ว่ามันอยู่ในนั้นหมดเลยเว้ย อันนี้คือแอลกอฮอล์5 ลิตร 70% ครับ ก็ปกติก็ซื้อที่แมคโครแหละ ของจำเป็นต้องใช้เนาะ
แอลกอฮอล์5 ลิตรอันนี้นะครับ ราคาอยู่ที่290 บาท
290 บาท 70% ใช้ได้นะครับแป๊บเดียวก็หมดแล้ว เพราะว่าเราใช้บ่อย เอะอะโพสเอะอะโพสมาต่อที่กล่องนี้ดีกว่าครับ เอ๊ะ เขาจะรวมของที่เราสั่งมาสุ่มด้วยกันเลยเหรอ
นั่นสิ
ก็ bubble ก่อนเลยนะจ๊ะ
ครบไหมล่ะ
อยู่ในนี้แหละ
อ่ะ
ต้องไป recheck ก่อนนะ เพราะว่าอันเนี้ยเป็นกล่องของสั่ง
ของที่สั่งทั้งหมดเลยเหรอ่
ใช ทั้งหมด2ลังเนี่ยเป็นของที่สั่ง กล่องสุ่มยังไม่มา เร็วๆเลยตอนนี้เพราะว่า
เราก็ไม่รู้ไง
เลิก <laughs> แต่ของอะส่งมาครบนะ ความหมายครบคือจำนวนลังไม่ได้ตกหล่นเพราะว่าเขาเขียนอยู่ข้างกล่องว่า ชิ้นที่1ชิ้นที่2คราวนี้มา2กล่องก็คือมาครบ2กล่องนะ ก็มาดูกันก่อนแล้วกันนี่ครับ F ยาสีฟันเกาหลีมา 93% อะไรก็ไม่รู้เพราะอ่านไม่ออก แต่คิดว่าน่าจะดีแล้วก็ นี่โมจิคุกกี้ของเฮอร์ชี่นะครับนี่อันนี้ วางไว้ก่อนแป๊บหนึ่ง แล้วก็ชิ้นที่ตากล้องตั้งใจ
อันนี้คือ
F มากๆใช่ก็คือกล่องนี้นี่อันนี้เขาจะอยู่ในแพ็คอีกทีหนึ่งนะ
นี่คือสั่งมาทั้งหมดเลยนะ
เดี๋ยวตากล้องต้อง เช็คข้อมูลแล้วล่ะว่าตกลงของมาครบไม่ครบยังไง
แต่กล่องสุ่มของกินเราก็รวมไปในออเดอร์เดียวกันนะวันนั้นน่ะ
ใช่ใช่น้ำหอมเป็นแบบกล่อง tester เป็นกล่อง tester นะ CKB นะครับขนาด 200 ml นะจ๊ะนี่
อันนี้900กว่าบาท
ช็อกโกแลตอร่อย ก็เราจะถ่าย part นี้ก่อนก็บอกก่อนว่าทั้งหมดเนี้ยสั่งมาวันเสาร์นะครับ
อืม
ของมาส่งวันศุกร์แต่ของยังไม่ครบครับขาดอีกหนึ่งกล่องหนึ่งลังนะ
อืม
ก็คือลังกล่องสุ่ม
อืม
ของกินนะครับมูลค่า 1,000 บาท ก็เดี๋ยวตามอีกนิดนึงว่าจะมาเมื่อไหร่หรือว่าเขาส่งมาแล้วแล้วยังมาไม่ถึง หลังจากเราตัดคลิปโชะไปเลยเฉยๆเพราะว่าของยังมาไม่ครบแล้วเราเข้าใจผิดว่าของมาครบเนาะตอนนี้ของก็มาจริงๆแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยเรามีคำตอบตั้งแต่วันนั้นแล้วล่ะเขาก็จะมีโพยใบเสร็จมาให้ซึ่งวันนั้นเนี่ย เห็นเป็นแบบ นี้หน้าเดียวจริงๆแล้วมันก็คือกลับด้านปั๊บเจอปุ๊บ ตลกตัวเองอะวันนี้คือเคลียร์ลังแล้วเห็นไงกล่องสุ่มของกินร้านพิมรี่พาย 30-40 ชิ้นเนี่ยถูกแยกออกมาอีกหนึ่งลังไม่อ่านเองไงซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ควรนะจ๊ะยังไงต้องอ่านให้ครบนะ อันแรกก็คืออันนี้อะไรล่ะอย่างนี้นี่เป็นอย่างนี้ขนมอบกรอบสอดไส้ครีมรสนมก็คือมา1โหลเลยอย่างที่สอง ตะดา ก็เป็นแครกเกอร์นะ2ชั้นป่ะนั่นแหละสักอย่างหนึ่งเนาะนี่ไม่ใช่2ชั้นดิมี2แถว2แพ็คอยู่ในนี้นะครับทีนี้หาเลข3ขึ้น ฮานามิไม่ใช่สินั่นแหละคล้ายๆฮานามิ อ้าวมารัวๆเลยจ้ะข้าวเกรียบกุ้งเนี่ยข้าวเกรียบปลาต่อเลยอ่ะ อันนี้ก็ข้าวเกรียบมั้ง แกะ หอมว่ะเหมือนขาไก่หนวดกุ้งอ่ะ
ตกลงขาไก่หรือหนวดกุ้ง
ขนมหนวดกุ้งเนี่ย เนี่ยกลิ่นมันแบบสมุนไพรสมุนไพรหน่อยอ่ะ ถั่วลันเตาอบกรอบรส กระเทียมเนาะนะ1 2 3 4 5 6ชิ้นที่6นะ ชิ้นที่7เนี่ย ปึ้ง โอ้โหเหมือนฟองเต้าหู้เลย มีกลิ่นเนยๆหอมๆต่อ เวเฟอร์ไอศครีม เวเฟอร์นมมีชาเขียวสตรอเบอรี่กาแฟนะโฮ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  ไม่น่า F เลยครับที่แล้ว
ของเก่ากินไม่หมดเลยนะ
เราต้องค่อยๆกินไงมันยังไม่หมด
ชิ้นนี้เท่าไหร่แล้วบอกนับไปด้วยสิ
อ่ะเนี่ยลืมอีกแล้ว1 2 3 4 5 6 7 8 9 ชิ้นชิ้นที่10คอลลาเจน เป็นคอลลาเจนรสสตรอเบอรี่น้ำส้ม อ่ะตกลงว่ารสอะไรอ่ะรวมมิตรชิ้นที่9ใช่ไหมนับใหม่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 ชิ้นละ ทดไว้ในใจ10 10 10 10 11บ๊วยหวาน2อันนี้เยลลี่บ๊วยครับเย้ยไม่ใช่บ๊วยสิพีช13เป็นสาหร่ายหงิกงอแล้วเพราะว่าโดนอัดมา 14ก็จะเป็นสาหร่ายอ้าว อันเดียวกับเมื่อกี้เปล่าวะคนละอันเดียวกัน อันใหญ่กับอันเล็ก5เผือกอบกรอบวูดดี้ อุ้ยจากเชียงใหม่16ก็จะเป็นบิ๊กวันลูกอมกลิ่นบลูเบอร์รี่นะ
เดี๋ยวแจกเด็กๆข้างบ้าน
แจกเด็กๆแถวนี้แหละ17เกาลัด35 บาทอันนี้3ห่อ100โดยส่วนใหญ่18ได้แล้วจ้า มาล่าหม้อไฟแม่อิพิมนะอีกสักวัน2วันนี้เราจะได้กินนะเท่าไหร่แล้วกี่ชิ้นแต่กล้องนับยัง
นับ <laughs> ไม่ได้
20ป่ะ
ไม่ถึง
นับใหม่เริ่มต้น1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18สตรอเบอรี่อบแห้งครึ่งโลแน่จริงๆแล้วอันเนี้ยคนละยี่ห้อนะคนละยี่ห้อที่หย่อน Shopee ไว้แล้ว <laughs> ยังไม่ได้จ่ายตังค์นี่19ก็จะเป็น ไอขนมเพรสแท่งอ่ะ
แฮกเกอร์แท่ง
แฮกเกอร์แท่ง18 20สาหร่ายอีกแล้วอ่ะมาครบทุกไซส์เลยอ่ะ oatmeal ค่ะแครกเกอร์21ใช่ป่ะ21 22อันนี้ก็เหมือนเมื่อกี้เหมือนอันนี้แต่คนละรสกัน
รถคนละรถเปล่า
แกะเลย เผ็ดเบาๆ ไม่ได้จัดจ้านมากแต่กรอบอร่อยดีหอม <laughs> พริกทอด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 รสเม็ดมะม่วงหิมพานต์ ถุงเล็กก็ยังดีเพราะว่าอร่อยอ่ะเราก็อยากจะสั่งมานานมากแล้วด้วยอ่ะ พริก ดีดี กรอบมาก19 20 21 22 23แล้ว24ก็จะเป็นเวเฟอร์นะครับ24 24สตรอเบอรี่25เป็นอะไรอะ Super Pop Fashion Girl ข้างไหนก็จะเป็น อมยิ้มโอเคประมาณนี้เป็นอมยิ้มนะครับ27จ้าอันนี้แหละพริกทอด original นะอันนี้เราต้องแกะเลยอ่ะ เหมือนเป็นการตีตาจองว่าไม่ให้ใคร หอมอร่อย28แล้วเราก็ได้กินเยลลี่ลูกตาไม่ลูกตาลูกเป็ดตั้งแต่เขาคิดกันจนตอนนี้ เม็ดแรกนะจ๊ะ เป็ด ไม่แกะยากเหลือเกิน มันแกะยากอ่ะ พูดไปก็ยังแกะไม่ออก คัตเตอร์ เขามีวิธีแกะไหม จะได้กินไหม ไม่ออกนะ บีบอย่างนี้แล้วกัน เดี๋ยวค่อยหาวิธีกินให้มันดีๆเนาะตอนนี้กินอย่างนี้ไปก่อนมันมีไส้มีไส้มีไส้ ไม่โฟกัส ไม่โฟกัสอีกนี่28 29
เอ้า
แล้วก็มา
เฮ้ยแต่มีของใหม่นะ
เหรอ
ซอส
ของใหม่ซอสฝาเขียวน้ำปลาร้า และ ซอสฝาเขียวนี่ฝาเขียวนะก็เป็น27 28 29ใช่ป่ะ30โลนึงแน่ ผัดไก่ใส่ไข่ใส่พริกหน่อไม้อร่อยของชอบเลยหน่อไม้ลวกหน่อไม้ลวกชนิดเส้นนะชิ้นสุดท้ายแล้วนะครับชิ้นที่32เป็นอะไรอะหน่อไม้ฝรั่งในน้ำแร่ แต่ จิบน้ำเกลือชิ้นที่32หมดแล้วครับดีใจว่าเราได้พริกทอดแม้ว่าจะไม่ได้น้ำพริกตาแดงอยากได้มันหนึบอ่ะไม่มีงั้นเราไปเอฟมันหนึบกินดีกว่า
จะปิดแล้วไม่ใช่เหรอ
อยากกินบ๊วย โอ้ยบ๊วยอร่อย
ถ้าไว้อร่อยขออย่างนึงสิชิมซอสฝาเขียวไว้หน่อย
อ๋อ
เอาข้าวไปหนึ่ง
ไข่สักนิดนึงไหม เยอะเค็มด้วยหอมด้วยแล้วก็กลมกล่อมได้ไข่เจียวนิดนึงนะไม่ไข่ดาวก็ work ละ พริกทอดอยู่ไหน
ไม่ต้องปิดแล้วคลิป เอาให้อิ่มเลยจ้ะ พอไหมเดี๋ยวค่อยไปกินจริงจังเนาะ
ได้ต่อ
ปิดคลิปก่อนเนาะ
และนี่ก็คือของที่อยู่ในกล่องสุ่มของกินนะครับ 1,000 บาทนะก็ถือว่า
เขาบอกว่ากล่องนี้มันจะมีอยู่ประมาณ 30-40 ชิ้นเนาะแล้วแต่ของแล้วแต่สินค้า
ใช่ ถูกต้องครับก็แล้วแต่ดวงเราแหละแบบสนุกสนุกนะ30-40 ชิ้นโอเคครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไป Box Channel ให้พี่โก้ด้วยนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยจะได้รู้ว่ามีคลิปใหม่ๆมาแล้วสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
There's a good chance you should take it. Been counting down the days all year long. And you don't have to go, but I think you should go, so come on.